สวัสดีครับ ผมเภสัชกรพิริยพัทธ์ พงศ์พัชราพันธ์นะครับ วันนี้ ผมจะ มาพูด ข้อคิดนะครับในการ ใช้ชีวิตนะครับ ผม จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อน หรือกัลยาณมิตร ที่ดี ผมคิดว่าคนเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน มากนักหรอก แค่ขอให้มีเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่คอยให้คำแนะนำ ให้คำให้คำปรึกษา ที่ดีกับเรา ในยามที่เรา ต้องการ หรือ เราอาจจะไม่ได้ต้องการเขา แต่เขาอะยินดี ที่จะให้คำแนะนำเรา ในชีวิตของผมเนี่ย มี เตี่ยนะครับ มีเตี่ย ที่คอยให้คำแนะนำที่ดี อยู่มากมายหลายครั้ง เป็นทั้งข้อเสนอ เป็นครั้ง แนวทางในการ ดำรงชีวิต อีกท่านหนึ่ง พี่ชายผม ที่คอยให้คำแนะนำ แม้ว่าบางครั้งผม อาจจะ เอ่อ ยังไม่รู้ พี่ชายผมเต็มใจที่จะให้คำแนะนำ ในในหลายหลายช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะให้คำแนะนำคนนะ โดยเฉพาะคนที่ ผมรู้สึกว่าเขาอ่ะกำลังดำเนินชีวิตในทางที่ผิด แต่ผมไม่กล้าให้คำแนะนำเขาหรอก เพราะว่า เขาไม่ได้ถามผม ผมไม่อยากจะเป็น คนที่เขาคิดว่าเสือก กูไม่ได้ถาม ไม่ให้คำแนะนำกูทำไม กูไม่ชอบ กูอยากได้อย่างนี้ นะครับ ผมอยากให้คำแนะนำเขา แต่ว่าผมไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ถามผม แต่ถ้าเป็นคนที่ผมรัก และผม รู้สึกดีด้วย ผมอยากจะฝากไฟนะ ให้คำให้คำแนะนำเขา เพื่อ ให้เขาอะ พ้นจาก การเป็นบัวใต้น้ำ ให้เขาอะ เติบโตขึ้นมาเป็น บัวที่เหนือเหนือน้ำ ถ้าคนถ้าผมถ้าผมรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ดีแล้วผมอยากจะฉุดเขาขึ้นมา ผมอยากจะทำนะ ในหลายในหลายๆเรื่องด้วยผมผ่านประสบการณ์มาเยอะผ่านทั้งความสำเร็จ ผ่านทั้งความล้มเหลวมามากผมคิดว่าผมมี เอ่อข้อคิดนะครับที่ จะทำให้ ทุกคน มีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ